โอเค สวัสดี EP ดึกนะครับผมสำหรับ FC บ้านหุ้นอย่างเซียนก็ดีใจสำหรับฮานอยด้วยนะฮานอยนะก็ได้2นอยนะก็ได้3เด้งไปนอย V 3เด้งแล้วก็นอยปกติมาตัวฟัน9นะครับผมนะ ส่วนนอย V ก็ได้เจาะ92แล้วเกือบแตก3ตัวนะเสียดายไม่192นะ <laughs> แล้วก็ได้ล่าง81เลยนะก็ บนได้รูด2นะบนได้วิ่ง2นะครับแล้วเจาะ92แล้วก็ล่างได้เจาะ91ก็เฮงๆรวยๆก่อนหน้านั้นก็มี ได้หลายตัวอยู่นะได้ที่นอยที่ลงนะของแอดที่ลงให้นะ แต่แอดก็ลบอันนี้นะลบประวัติในห้องแชทนะครับมันเยอะเกินก็เลย ไม่ได้พาดูรีวิวนะ โอเคนะครับมาดู นี่ครับตัวที่จะถึงใกล้ๆนี้นะ ก็มี ลาว VIP ครับผม ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาวสานะลาวสามัคคีเฉยๆนะครับผม ก่อนอื่นก็น่าจะเชียร์ลาวสาก่อนนะลาวสาก็จะปิด 20:15 น.ประมาณนี้นะหลายเว็บนะบางเว็บก็ปิด 20 นาฬิกาเนี่ยน่าจะไม่ทันแต่หลายๆเว็บน่าจะทันนะครับโอเค ลาวสามัคคีแอดมินฟัน0นะครับผมนะเจาะเน้น05นะครับ3ตัวมี2หางนะครับแอดมินปรับสไตล์นิดนึงนะ ต้องวัดรวยกันบ้างนะบางจังหวะนะ905กับ605นะครับ3ตัวชุดเจาะนะครับผมมี05นะครับผม05 09 06 59 56และ96นะครับลาวสามัคคีนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับผม เป็นลาว VIP นะครับ 21:30 น.ออกพร้อมกับลาวสามัคคี VIP นะครับก็มันออกพร้อมกันแบบนี้ก็เฉลี่ยการลงทุนไปนะครับครึ่งๆนะอย่าไปลงทุนตุ้มตุ้มตามๆนะหลุดมาเราก็ตามยากนะครับใส่เยอะเกินไปหลุดมามันก็ตามยาก เราก็ต้อง เล่นคู่กันแบบนี้ก็ต้องเฉลี่ยครึ่งๆลงทุนอย่างละนิดอย่างละเบาๆโอเคประมาณนั้นแหละลุ้นเด้งเอา โอเคครับลาว VIP แอดมินฟัน8นะครับผมจอเน้น89ครับผม3ตัว189 289นะครับ ชุดเจาะ81 82 89 12 19 89นะครับโชคดีมีชัยกับลาว VIP นะครับผมตัวต่อมานะครับผมลาวสามัคคี VIP จอข้างๆกันนะครับออกพร้อมกันนะจ๊ะ แอดมินฟัน9ครับผมนะ จอเน้น98เหมือนกันนะครับผม3ตัว198นะครับแล้วก็298แอดมินมั่นใจลาวสามัคคีแตก198 189นะจ๊ะโอเคฟังให้ดีๆนะ และชุดเจาะนะครับมี 6 หางเหมือนเดิมนะครับผมแอดมินปรับสไตล์นิดนึงเพิ่มความระทึกเด้งบนล่างไปอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมการเงินได้นะครับผมคือมาก็มีติดปลายนวมกลับมานะจ๊ะ98 92 91นะครับชุดเจาะ28 21 81นะครับผมโชคดีมีตังใช้กับลาวสามัคคี ลาว VIP และลาวสามัคคี VIP 3 ตัวรอบ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับผม และนี่ครับนี่ลาวกาชาดก็ลงเรียบร้อยนะแอดก็ลงช่วงดึกไปเรียบร้อย แล้วส่วนอีกคลิปหนึ่งก็จะมานี่ครับมาลงหุ้นอังกฤษนะหุ้น V นะเอาอันนี้3ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปใหม่เป็นหุ้น V นะโชคดีมีตังใช้จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนเลยนะครับผมใครกดแชร์ขอให้ปัง3ตัวปัง6ตัวนะครับผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดต่อไปเอาสาธุสาธุครับผม